สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
เสือ tiger
สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
สิงโต lion.
สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
ลิง monkey.
สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
ไก่ chicken.
สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
Rabbit กระต่าย
สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
ม้าลาย zebra.
สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
แกะ sheep.
สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
อูฐ camel.
สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
มาห้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดกริ่งกุ้งกิ้งห้าจากน้องตัวเด็กนะคะบ๊ายบาย